ส่วนอีกเงื่อนหนึ่งนะฮะที่รอคุณพิธาอยู่ก็คือเรื่องของการตรวจสอบประเด็นการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าเป็นการกระทำความผิดที่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่จริงๆคนที่ยื่นร้องเรื่องนี้มี 3-4 คนด้วยกันแต่ว่าวันนี้ทางกกต.เนี่ยได้เชิญมา 3 คนก็คือคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะฮะคุณนพรุจ วรชิตวุฒิกุลและก็คุณสนธิญาสวัสดีเนี่ย3คนนี้เป็นผู้ร้องเดินทางเข้ามาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมกับทางกกต.นะครับ โดยคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะเองได้เข้าให้ถ้อยคำกับกกต.เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้านะถึงกรณีที่มายื่นให้กกต.เนี่ยไปตรวจสอบการถือหุ้นสื่อ ITV ของคุณพิธา 42,000 หุ้นว่าเป็นการกระทำผิดที่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่พร้อมขอให้ตรวจสอบคุณพิธาว่าเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 มาตั้งแต่การสมัครรับเลือกตั้งเมื่อปี 62 แล้วหรือเปล่าเนี่ยมาตรา 98 วงเล็บ 3 เนี่ยเขาเขียนไว้แบบนี้ฮะเขาบอกว่าห้ามบุคคลที่เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยนะฮะตามกฎหมายที่เขียนไว้โดยวันนี้เองได้มีการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมโดยมีการแนบเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2563 เมื่อปี 63 เนี่ยศาลมีคำวินิจฉัยให้คุณธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์พ้นจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลจากกรณีที่คุณธันวารินเนี่ยไปถือหุ้นสื่อเนี่ยใน2บริษัทเพื่อให้ทางกกต.เนี่ยหยิบเคสนั้นมาเทียบกับการพิจารณากับเคสของคุณพิธาว่ามีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่ปี 2562 หรือไม่ ขณะที่อีกคนหนึ่งคุณนพรุจ วรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 ก็เข้ามาให้ถ้อยคำต่อกกต.เช่นเดียวกันเนี่ยในคำร้องเดียวกันเลยโดยขอให้กกต.เนี่ยเร่งพิจารณาและก็มีมติก่อนที่กกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งในเงื่อนก็คือ 60 วันที่กกต.ต้องประกาศรับรองผล อีกคนหนึ่งก็คือคุณสนธิญาสวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาให้ถ้อยคำในการยื่นเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้กันด้วยนะฮะย้ำว่าไม่ได้ยื่นเพราะต้องการกลั่นแกล้งใคร แต่จริงๆมีอีกคนหนึ่งที่ยื่นเรื่องนี้ไว้เหมือนกันก็คือพี่ศรีศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยคาดว่าคุณศรีสุวรรณจะนะมาให้ถ้อยคำภายในสัปดาห์นี้เนี่ย นอกจากนี้ในมุมของพรรคก้าวไกลเองคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคนะบอกว่าจนถึงตอนนี้จริงๆแล้วกกต.เองก็ยังไม่ได้เรียกคุณพิธาเข้าไปให้ข้อมูลแต่ทางพรรคก้าวไกลได้เตรียมข้อมูลเอาไว้ชี้แจงกับทางกกต.แล้วตั้งแต่ยังไม่มีใครหยิบเรื่องนี้มาร้องมั่นใจว่าไม่มีปัญหาไม่ได้กังวลทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายครับ